เกิดขึ้น การลงพื้นที่ของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานนะครับ ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกรณีมีการยิงสองศพครับ ซึ่งในการยิงในครั้งนี้เองครับเป็นการน้าครับน้ายิงหลานครับ ซึ่งเนื่องจากว่าหลานคนนี้เองเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด เสพยาเสพติดอย่างต่อเนื่องเพราะจะเสพยาเสพติดเองไม่มีเงินเสพยาเสพติดก็มาทำร้ายพ่อแม่นะพี่น้องนั่นเองครับ ซึ่งก็เป็นยาวนานมาหลายปีแล้วนะครับ เหตุการณ์ในครั้งนี้เองเนี่ยน้านี่ทนไม่ได้จริงๆ เพราะว่าลูกชายคนนี้เองเนี่ยหลานคนนี้เองเนี่ยมาบีบคอแม่ในช่วงเช้าน้าทนไม่ได้ก็เลยต้องใช้ปืนนะฮะยิงหลานชายคนนี้ดับอนาถครับพร้อมกับภรรยาครับทำให้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานลงพื้นที่ตรวจสอบคดีนี้เพื่อเร่งรัดติดตามหาคนร้ายมาดำเนินคดีอย่างเร็วที่สุดนะครับ ซึ่งในการลงพื้นที่ตรวจสอบเองเนี่ยฮะก็ สามารถที่จะติดตามจับกลุ่มนายภาคภูมินะครับนิน นินปักศรีนะฮะอายุห้า เจ็ดสิบปีนะฮะอยู่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งแปดหมู่ที่ห้าบ้าน บางตำบลบางกุ้งอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับซึ่งเป็นน้าของนายสรัญยศผู้เสียชีวิตนะฮะส่วนสาเหตุอย่างที่บอกนะฮะในการก่อเหตุในครั้งนี้ก็เนื่องจากว่ากดเคืองนายสรัญยศและนางสาวนาตยานะซึ่งมีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเป็นประจำนะครับก็พอไม่มีเงินซื้อยาเสพติดก็จะมาขอกับนางอ่อนทิพย์ บุญอ่อนมารดาของนายสรัญยศนี่แหละครับแต่เมื่อขอเงินไปได้เองก็มักจะทำร้ายร่างกายนางอ่อนทิพย์รวมทั้งญาติพี่น้องอื่นๆนะครับมาโดยตลอดครับล่าสุดก่อนเกิดเหตุนายสรัญเนี่ยได้ทำร้ายนางอ่อนทิพย์นะครับก็และคนในบ้านอีกนะทำให้นายภาคภูมิเนี่ยผู้ต้องหาโกรธเคืองจึงตัดสินใจก่อเหตุดังกล่าวนะฮะก่อนที่จะหลบหนีนะฮะล่าสุดก็วันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาเองก็ตำรวจชุดสืบสวนนะฮะก็สามารถตามจับได้นะครับตาม หมายจับของศาลจังหวัดตรังนั่นเองครับในฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วมีอาวุธและเครื่องกระสุนไว้ครอบครองครับทางด้านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานก็บอกว่าคดีนี้เป็นคดีอุกฉกรรจ์นะฮะสะเทือนขวัญที่ประชาชนและสื่อมวลชนให้ความสนใจเนื่องจากคนร้ายก่อเหตุอุกอาจแล้วได้บุกเข้าไปยิงผู้เสียหายถึงที่ในบ้านเจ้าที่ตำรวจภูธรภาคเก้าและตำรวจภูธรจังหวัดตรังเองสามารถติดตาม จับกุมผู้ก่อเหตุได้โดยเร็วถือว่าเป็นปฏิบัติการที่ดีนะฮะแต่จากนี้ไปต้องเพิ่มมาตรการในการป้องกันเหตุโดยเฉพาะการปิดล้อมตรวจค้นไม่ให้มีการนำอาวุธผิดกฎหมายมาก่อเหตุสะเทือนขวัญในลักษณะแบบนี้อีกครับเดี๋ยวลองไปฟังสรุปในการลงพื้นที่ของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานครับ
ปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็เป็นปัญหา ซึ่ง วันนี้ท่านผบตรได้มอบหมายผมลงมานะครับดูเรื่องเองคดีนี้เนี่ย เป็นคดีที่ประชาชนสนใจนะครับโดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่นะครับเพราะว่าเป็นเหตุ อุกอาจนะครับนะที่มีการยิงผู้เสียชีวิตถึงสองรายนะครับ แต่ถ้ามาดูปัญหาเนี่ยก็เป็นปัญหาเรื่อง เรื่องครอบครัวเรื่องยาเสพติดนะครับนะจากการที่ผู้ตายเนี่ยกับภรรยาเนี่ยก็เสพยาเสพติดตลอดงานการไม่ทำนะฮะก็ลักเล็กขโมยน้อยนะครับแล้วก็ทำร้ายร่างกายญาติพี่น้องทั้งหมดทุบตีพ่อแม่บีบคอแม่นะครับ ซึ่งตัวผู้ตายเนี่ยก็อยู่ในระหว่างการบำบัดนะครับนะเพราะนั้นจนกระทั่ง ในชุมชนเนี่ยทนไม่ไหวนะญาติทนไม่ไหวนะครับน้าทนไม่ไหวก็จึงใช้วิธีการแบบนี้นะครับเพื่อแก้ปัญหาและเพราะฉะนั้น ในสิ่งเหล่านี้จะเห็นได้ว่า ในส่วนของตำรวจนะครับนะ วันนี้เราจะต้องใช้วิธีการ การบังคับใช้กฎหมาย โดยวิธีการเพื่อความปลอดภัยนะซึ่งต้องเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับนะถามว่ารูปแบบใหม่คืออะไรคือกรณีมีเหตุอย่างนี้นะครับนะแล้วตำรวจมีการรับแจ้งหรือรับทราบเหตุนะตำรวจต้องเข้าไปไปตรวจเหตุทั้งหมดเพื่อไม่ให้เหตุเนี่ยมันบานปลายต่อนะครับเพราะฉะนั้นในชุมชนเนี่ยนะผู้กำกับต้องรู้นะครับนะสปต้องรู้นะว่าบ้านเนี้ย ลูกหลานติดยาเสพติดมีการทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายพ่อแม่นะฮะกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะต้องมีข้อมูลนะครับนะเพราะฉะนั้น ตัวตำรวจเนี่ยสปผู้กำกับนะก็ต้องลงไปดูปัญหาและแก้ไขปัญหาไม่เพียงแต่ว่ารับแจ้งว่าเป็นเหตุทำร้ายร่างกายธรรมดานะครับต้องลงไปดูปัญหาว่าในเมื่อคนติดยาอยู่ในพื้นที่ลักเล็กขโมยน้อยนะครับก็ต้องเอาคนเหล่านี้ออกจากพื้นที่แล้วเข้าสู่การบำบัด นะครับนะเพราะถ้าปล่อยเหตุการณ์ไปอย่างนี้ท่านจะเห็นได้ว่ามันจะบานปลาย นะครับนะเพราะฉะนั้นเหตุเล็กมันจะกลายเป็นเหตุใหญ่นะครับนะโดยเฉพาะคนใต้เนี่ยใจร้อน ส่วนเรื่องปืนนะครับนะวันนี้จะเห็นได้ว่าปืนเนี่ย มาตรการที่เราทำมันอยู่ทุกวันนี้ก็คือการยกเลิกเพิกถอนหรือว่าการตรวจสอบอาวุธปืนที่อยู่ในความครอบครองและการยิงเก็บหัวกระสุนปลอกกระสุนจะเห็นนะครับว่าการยิงเก็บหัวกระสุนปลอกกระสุนเนี่ยนะมีประโยชน์ก็ในเรื่องเหล่านี้ในการควบคุมปืนนะการจำกัดปืนนะจะเห็นได้ว่าถ้าปืนถูกกฎหมายนะเมื่อเรานำมายิงเก็บหัวกระสุนปลอกกระสุนเจ้าของปืนเนี่ยจะไม่กล้าให้ปืนเนี่ยใครยืมนะจะไม่กล้าเอาปืนตนเองเนี่ยไปฝากไว้ใครเพราะเดี๋ยวไปยิงแล้วก็จะถึงตนเองนะครับคือการ เก็บหัวกระสุนปลอกกระสุนทำให้รู้ว่าปืนกระบอกนี้เป็นของใครนะฮะส่วนปืนเถื่อนนะฮะก็แน่นอนครับปืนเถื่อนเป็นเรื่องที่ เราให้มีการปิดล้อมตรวจค้นสัปดาห์หนึ่งครั้งนะครับนะทุกโรงพักนะต่อหนึ่งโรงพักต่อหนึ่งสัปดาห์ต่อหนึ่งเป้าหมายนะครับนะเพราะฉะนั้น สมมติว่าจังหวัดตรังเนี่ยมีสามสิบโรงพักเพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะมีการปิดล้อมตรวจค้นเนี่ยถึงสามสิบครั้ง นะครับนะเพราะฉะนั้นอาวุธปืนอาวุธปืนเถื่อนนะจะต้องเอาออกนอกพื้นที่ให้ได้มากที่สุดนะครับเห็นได้ว่าเหตุอย่างนี้เนี่ย วันนี้เราตรวจยึดปืนได้แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูต่อนะว่า ปืนเป็นปืนมีทะเบียนหรือไม่ ถ้าเป็นปืนมีทะเบียนเป็นปืนของใครนะครับเจ้าของปืนก็ต้องโดนดำเนินคดีด้วยนะครับแต่สุดท้ายนะครับนะการแก้ไขปัญหาอย่างนี้อย่างสมบูรณ์นะการจับกุมบังคับใช้กฎหมายไม่ใช่การแก้ปัญหานะให้ให้สิ่งเหล่านี้ ประสบความสำเร็จนะครับการแก้ปัญหาได้เนี่ยไม่ใช่การจับกุมอย่างเดียวการแก้ปัญหาคือต้องต้องลงไปสู่รายละเอียดของเหตุนะครับแล้วเพื่อไม่ให้เหตุเนี่ยบานปลายไปสู่การแก้ไขปัญหาลักษณะการไปยิงกันไปฆ่ากันนะแต่ว่าเมื่อมีการยิงกันฆ่ากันเนี่ยนะครับนะถึงแม้ว่าจะเป็นคนติดยาเสพติดก็ตามคนไม่ดีก็ตามแต่บ้านเมืองมีกฎหมายมีคือมีแปรนะฮะตำรวจ
ครับก็ ขอแสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะฮะก็เป็นลูกแท้ๆของตนเองเป็นหลานตัวเองนะครับส่วนของน้าเองเนี่ยก็ต้องติดคุกนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขายินดีที่ติดคุกเพราะว่ามันเหลืออดเหลือทนจริงๆนะฮะยาเสพติดนะฮะเป็นภัยต่อชาติต่อเยาวชนต่อประชาชนประชาชนคนไทยนะครับถ้าเกิดว่าพบเบาะแสเกี่ยวกับยาเสพติดก็แจ้งตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการนะครับจะได้ไม่มีเหตุในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะครับก็เป็นการสูญเสียนะฮะครั้งยิ่งใหญ่นะกับครอบครัวที่ใครก็แล้วแต่ที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะฮะทั้งเสียเงินเสียทองในการต่อสู้คดีประกันตัวต่างๆเองเนี่ยทุกร้อนระทมหมดครับเดือดร้อนทั้งหมดทั่วประเทศครับไปดูเหตุการณ์หนึ่งครับเหตุการณ์นี้ในส่วนของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยได้รับมอบหมายกับทาง ในส่วนของนายกรัฐมนตรีเนาะตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดิมนะฮะตอนนี้ไม่ได้เป็นนายกแล้วนะครับก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปเขาบอกว่าได้รับนโยบายกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดิมเลยนะก็ในเรื่องของการดูในส่วนของน้ำมันเขียวปกติแล้วน้ำมันเขียวเองเนี่ยมันจะเป็นน้ำมันที่ปลอดภาษีจะให้เติมได้เฉพาะเรือประมงที่อยู่ในน่านน้ำนะฮะซึ่งเขาบอกว่าตั้งแต่ปี สิบเก้า กันยาปีห้าห้า เริ่มต้นมาเนี่ยเขาให้มีเติมน้ำมันเขียวเนี่ยเรือทั้งหมดอีกประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ลำนะครับแล้วก็มีการปรับลดลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งปี หกสี่ เนี่ยลดเหลือประมาณ แปดพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ลำซึ่งปริมาณน้ำมันเขียวที่ออกจากโรงกลั่นแล้วไปยังให้บริเวณบริบริเวณจุดที่จับเติมน้ำมันเองเนี่ยเขาบอกว่าปีหนึ่งประมาณหกร้อย หกร้อยสิบ ล้านลิตรนั่นเองครับแต่ในเรื่องนี้เขาบอกว่ามีการลักลอบมีการเติมน้ำมันเขียวโดยการสวมสิทธิ์ต่างๆเองบางคนไม่มีสิทธิ์ในการเติมน้ำมันเขียวก็เอาเรือตัวเองเนี่ยไปเติมน้ำมันเขียวทีนี้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานเองจึงมีสั่งการให้หน่วยงานต่างๆเองไม่ว่าจะเป็นตำรวจน้ำนะฮะกรมศุลกากรนะครับ แล้วก็ทางตรวจคนเข้าเมืองขออภัยนะฮะร่วมกับกรมสรรพสามิตนะฮะทำการตรวจสอบนะฮะต้นทางและปลายทางว่าในกระบวนการในส่วนของน้ำมันเขียวมีการลักลอบขายน้ำมันเขียวนี้มีคนใดหน่วยงานใดเกี่ยวข้องบ้างไปฟังรายละเอียดของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานครับ
นะครับนะผมต้องเรียกว่าน้ำมันเขียวเนี่ยเป็นน้ำมันที่มีราคาถูกน้ำมันเขียวกับน้ำมันเถื่อนต่างกันน้ำมันเขียวเนี่ยเป็นน้ำมันถูกราคาถูกน้ำมันเถื่อนคือน้ำมันที่ผิดกฎหมายนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องโครงการน้ำมันเขียวเนี่ยรัฐบาลเนี่ยมีโครงการนี้ตั้งแต่ปี สิบแปด กันยายนปี ห้าเก้า นะครับนะที่ที่จำได้นะครับ คือโครงการน้ำมันเขียวเนี่ยเป็นโครงการที่รัฐบาลเนี่ยต้องการมาอุดหนุนนะลดต้นทุนค่าใช้จ่ายนะของการทำประมงพาณิชย์นะของชาวประมงพาณิชย์นะครับของประเทศไทยนะครับเพื่อจะให้มี ค่าใช้จ่ายในการเติมน้ำมันเนี่ยอุดหนุนเพื่อจะให้ มีภาระในการเติมน้ำมันเนี่ยถูกกว่าน้ำมันบนบก โดยการให้มีโครงการน้ำมันเขียวนะฮะตั้งแต่ปีห้าเก้านะฮะน้ำมันเขียวเนี่ยก็เป็นน้ำมันที่เติมสารสีเขียวเข้าไปนะฮะเพื่อจะให้มีความแตกต่างจากน้ำมันมันบกนะแล้วก็น้ำมันเขียวเนี่ยไม่เก็บภาษีสัมปทานมิตรนะครับเพราะฉะนั้นราคาจะถูกนะกว่าน้ำมันบกเนี่ยประมาณลิตรละเจ็ดบาทนะครับนะเพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ย ทุกปีเนี่ยรัฐบาลนะครับนะจะต้องยกเว้นภาษีเนี่ยปีละประมาณ สี่พัน กว่าล้านบาทนะฮะคือไม่เก็บภาษีน้ำมันเขียวในส่วนเจ็ดบาทนะต่อลิตรนะครับเฉลี่ยแล้วปีละประมาณ สี่พัน กว่าล้านบาทนะถ้าเทียบแล้วเนี่ยผ่านมาสิบปีนะครับตั้งแต่ปีปีห้าห้าจนถึงปีหกห้านะครับน้ำมันเขียวเริ่มปีห้าห้านะครับนะก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน กว่าล้านแล้วนะที่รัฐบาลยกเว้นการเก็บภาษีนะครับแต่ความผิดปกติมันเกิดขึ้นมาอย่างไงนะครับความผิดปกติก็คือว่าน้ำมันเขียวเหล่านี้เนี่ย วันนี้เราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ปีห้าเก้ามานะครับนะจากการที่สหภาพยุโรปรัฐบาลไทยเนี่ยได้มีมาตรการในการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังการทำประมงโดยที่ เน้นการทำประมงที่ ไอ ยู ยู นะครับคือเป็นการทำประมงที่ถูกกฎหมายนะครับนะที่เป็นการทำประมงที่มีการรายงานนะครับมีการควบคุมนะครับนะต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นจากการปรับปรุงกฎหมายต่างๆนะครับทำให้เรือประมงลดจำนวนลงนะจากปีห้าเก้าเนี่ยจะเห็นได้ว่าลดลงจากหมื่นกว่าลำเหลือมา แปดพัน กว่าลำแต่สิ่งที่พบความผิดปกติคือน้ำมันเขียวเนี่ย เราออกจากโรงกลั่นปีละหกร้อยยี่สิบล้านลิตรนะฮะ ก็ยังออกจากโรงกลั่นเท่าเดิมอยู่ทั้งที่ปริมาณเรือประมงเนี่ยลดลงจากหมื่นกว่าลำเหลือประมาณ แปดพัน กว่าลำเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดว่าทำไมเรือจำนวนเรือลดลงทำไมน้ำมันเขียวถึงยังเหมือนเดิม นะครับรัฐบาลต้องแบกรับภาษีแบกรับภาระในการที่ยกเว้นภาษีในการจัดเก็บภาษีนะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยนะครับนะทางสหภาพยุโรปเนี่ยนะต้องการจะทราบข้อมูลนะครับและอีกทั้งเนี่ยนะเราเองเนี่ยนะเป็นรัฐไทยนะครับต้องแสดงความจริงใจให้เห็นนะว่าวันนี้ประเทศไทยได้มีมาตรการในการทำประมงโดยถูกกฎหมายนะแล้วก็เป็นการทำประมงที่เป็นการทำประมงที่ เป็นการ การควบคุมนะครับแล้วก็เป็นการทำประมง ไอ ยู ยู นะครับนะโดยถูกต้องทุกอย่างบน น่านน้ำไทยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยจะพบว่า โรงกลั่นเนี่ยมีน้ำมันออกมาเนี่ยปีละหกร้อยยี่สิบล้านลิตรเหมือนเดิมนะมาถึงเรือ เรือบาสหรือเรือขนส่งนะช่วงโรงกลั่นที่เรือขนส่งเนี่ยน้ำมันไม่ได้หายนะแต่พอเรือบาสเนี่ยมาถึงเรือแทงเกอร์คำว่าเรือแทงเกอร์เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นสถานีบริการเติมน้ำมันให้กับเรือประมงพาณิชย์ เราว่า ตรงจุดที่เป็นสถานีบริการน้ำมันเนี่ยซึ่งทั้งท้องทะเลทั้งอ่าวไทยและอันดามันเนี่ยนะครับมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดสถานีบริการกลางทะเลนะครับเพราะฉะนั้นเราพบว่าส่วนนี้น้ำมันมีการหายไปนะเหตุที่หายไปเพราะอะไรครับเพราะว่า หนึ่งเราตรวจพบว่า จุดดังกล่าวเนี่ยมีเรือประมงนะครับนะที่ไม่ขึ้นทะเบียนเรือ เรือประมงที่ไม่มีใบอนุญาต จากการทำประมงพาณิชย์จากกรมประมงนะเรือประมงที่แจ้งว่าจมหรือทำลายไปแล้วนะเรือประมงที่เปลี่ยนประเภทเรือไปเป็นเรือลากจูงเรือบรรทุกของนะหรือเรือท่องเที่ยวนะสุดท้ายก็คือเรือประมงพื้นบ้านนะซึ่ง เรือประมงพื้นบ้านเนี่ยก็ใส่ ถังน้ำมันนะขนาดตั้งแต่ พันลิตรถึงหมื่นลิตรนะเพื่อจะวิ่งมาเติม น้ำมันจาก จากแท่นบริการ น้ำมันเขียวเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าน้ำมันเนี่ยหายไปจาก การที่เรือประมงที่ไม่ได้รับอนุญาตให้เติมน้ำมันเขียวตามประกาศของกรมศุลกากรมาเติมน้ำมันเขียวออกไปจากสถานีบริการนะครับนะแล้วลักลอบเอาน้ำมันเหล่านี้ไปขายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราสำรวจเราพบว่า อีกทั้งเนี่ยสมาคมประมงยังออกรหัสนะครับแล้วก็ใบ อนุญาตให้เติมน้ำมันเขียว ซึ่งเป็นเรือที่ ไม่มีคุณสมบัติ
อ่ะนี่ก็แกนลงพื้นที่ในส่วนของเรื่องน้ำมันเขียวโอ้ถ้าเราได้เติมน้ำมันเขียวด้วยก็ดีนะจะได้ถูกลงไปอีกเจ็ดบาทเนาะก็ ให้สิทธิ์เฉพาะบางเรือเท่านั้นแล้วก็ลดจำนวนลงเรื่อยๆจากหมื่นกว่าลำตอนนี้เหลือแค่ แปดพัน กว่าลำเองโอ้ทำไมไม่เท่าเทียมกันเลยครับประเทศไทย อ่ะมาดู